วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าราคาคุ้มมาก CPU ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม เหมือนเคยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจออีกฝั่งเขียวเนี่ย จะเป็น rtx สามศูนย์ห้าศูนย์ ชนกับค่ายแดงอย่าง หกพันห้าร้อย XT ต่อไป Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เค นี่คือ Motherboard เหมือนเคยนะครับ RAM สิบหก กิกเหมือนเคยดังนั้นดังนั้นวันนี้เนี่ยมันจะ CPU เดียวกันแต่คนละการ์ดจอ และ power เนี่ยทุกตัวเนี่ย หกร้อย วัตต์ตัวนี้หมดเลยนะ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ต่อได้สองร้อยหก สองร้อยหก กิกสามศูนย์ห้าศูนย์เจอกับ ไอ เอ็กซ์ ที วันนี้จับคู่ระหว่าง ไอ สาม กับ สามศูนย์ห้าศูนย์รวมถึง RAM สิบหก เนี่ยคุณคิวครับ
ครับ
คุณเป็นเจ้าของเครื่องนี้ได้เพียง หมื่นสี่พัน นะ
ถูกมาก
แต่ถ้าเป็นตัวผมได้ที หมื่นสามพัน ตรงนี้
อ่า
คือต้องบอกแล้วโปรโมชั่นเป็นแค่นี้ สอง วันตรงนี้นะครับหมื่นสี่พัน
ครับผม
นะ ซ้ายมือเนี่ย หมื่นสี่พัน
ครับผมขวามือได้หมื่นสาม
ขวามือนี่หมื่นสามพัน นั้นเกมแรกครับ Stalker ทู ครับ โอ้ โห
Soccer ทู เนี่ย
Stalker ทู นี่ต้องยอมรับว่าเหนื่อยสำหรับ หกพันห้าร้อย XT ครับ ถ้าสมมุติว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยยังคงเปิด
อ่า
เอ อาร์ สาม Frame Gen ได้ ก็ยังพอรอดนี่คือปรับ
เออ
low นะ
ครับ เดี๋ยวนะ
ปรับ low เอ อาร์ สาม Frame Gen
โล
ใช่ อันนี้ปรับ low เดียวเป็นล้านนี่หว่าคิวกันนะพี่ขอนะ
เดี๋ยวนะฮะ เอฟ อาร์ Balance Frame Gen
พี่เปิด เอ อาร์ Balance Frame Gen โอเค
โอเคโอเค
เห็นปะเฟรมต่างเยอะ
เล่นยังไงครับเนี่ย
โคตรโคตรผมเดาว่า
ครับผม
Stalker ทู อ่ะมันหนักไป คือถ้าสมมุติว่า
เออ
สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยยังพอยังพอแบกไหว โดยการปรับ low แล้วเปิด เอ อาร์ สาม Frame Gen แต่แต่ถ้าค่ายแดงอ่ะผมมองว่าไม่ไหวละ
ครับ
ถือว่าห่างเยอะ ผมเปิดเหมือนกันหมดนะ
ใช่ครับ
สู้ไม่ได้เลย Stalker ทู โดน สามศูนย์ห้าศูนย์ เต็มๆ ต่อไปอย่าง Black Myth Wukong เนี่ย
อืม
setting setting เดียวครับคุณคิวครับ
ครับ มา
นะครับแต่ setting เดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะยังไงมันต้อง frame gen เว้ย
อ่า อ๋อ
ถ้าเปิด เอ อาร์ สาม balance หกค่า หกสิบ เป็น frame gen ด้วยโอเคป่ะ
ครับ อ่า
อ่ะ ก็คือปิด
ปิดเร
ray ปรับกลาง
มากลาง
ทำได้แค่นี้ครับ
ครับผม อ่า เนี่ย ชนได้เห็นไหม
เฮ้ย ปรับเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
ชนได้ครับ แต่ว่าภาพอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะปรับ low ทั้งคู่ป่ะ
แบบเอ่อ medium ทั้งคู่ครับ
ปรับ medium ทั้งคู่ใช่ป่ะ
แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ balance นะ
โอ้ย ชนได้งั้นเหรอ frame rate เป็นยังไงเหมือนว่าแดงได้เปรียบนิดๆป่ะคุณคิว
ครับผม อ่าใช่ครับ
เอ๊ะถ้าเปิด เอ อาร์ สาม frame gen เนี่ยมันก็พอไปรอดอยู่ในงบประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะ
ครับผม
แปดสิบสามเฟรมโอ้โห
กับ
เฮ้ยคิวมันปรับเหมือนกันปะเนี่ย
เหมือนกันครับ
medium medium
อืม
โอ้
อ๋ออ๋อเนี่ย frame gen เอฟ
โอ้
เอส อาร์ on
โอ้
เหมือนกันหมดเลยครับ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ชนะเฉยเลยแปดสิบสามเฟรมกับแปดสิบแปดเฟรม
ครับ ชนะเฉยเลย ครับผม
ชนะได้ยังไงวะ ต่อไป Valorant ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปรับ low หมดโอเคโอ้โห
ครับเหมือนกัน ครับผม
frame rate เป็นยังไง
โอ้ my god
เฮ้ยสูงอยู่ดีนะ เนี่ย Valo เนี่ยหมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยสามร้อยกว่าเฟรม Full ที่ปรับ low คุณคิว
เยอะมากนะ
เยอะแล้วนะ ยังไงครับ มันจะไม่ต่างขนาดนั้นหรือเปล่าครับสูงแล้วนะครับ
อ่ะ ใช่ครับ
ในมุมนี้เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เยอะนะครับหมื่นสี่หมื่นสามเนี่ยพอแล้ว
ครับ คนอยากเล่นก็เล่นได้
นะ Valo โอเค ต่อไป พับจี ครับ เป็น Full เอช
อ้าว
ดี นะ
โอเคครับผม
ปรับ low หมดครับ ถ้าถามผมว่าอนาคตจะถูกกว่านี้ไหม ผมไม่รู้
ครับ
แต่นี่คือโคตรถูกแล้ว
จริงๆ
นะครับ ถูกแล้ว เออเฟรมเหรอ เฮ้ย ไม่ฉีกว่ะ
เอ้ย
frame rate หลักร้อยทั้งคู่
อ่าครับ
แต่ว่าไม่ต่างหรือเปล่าไว้ ชิบหายแล้ว
อู้ใกล้กันเหลือเกินนะ
เฮ้ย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  พับจี ไม่ฉีกกูโดนใครยิงกูมึงเหรอ
ไหนผมเอาปืนเอามีดไปฟัน
พี่โดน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  ร้อยสิบสามโอ้ยพับจี
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
ว้าย
ไหนอะ
นี่ครับนี่อ่า
กูเองไอ้เหี้ยกูตาย
โอเค
พับจี ไม่หนีนะหวยดีครับ
ครับผม
อันนี้คือไม่มีอะไรทั้งคู่เลย
อืม
ดิบวัดดิบไหมกราฟิกเป็น medium ปรับกลางทั้งคู่โอเคอืม
เฟรมเยอะมากนะครับ
เท่าไหร่นะปรับอะไรปรับ medium
มีเดียมนะ
ปรับ medium ก็โอเค
อืม
แต่ชนะนะ
ชนะครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์ชนะร้อยสิบเอ็ดเฟรมใน Full เอช ดี Medium ครับเออสามศูนย์ห้าศูนย์
อันนี้ได้เก้าสิบหก
จะชนะนิดหน่อย
ครับผม
Full เอช ดี on X on off นะปรับ normal หมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับอ่า
แล้วก็ soft shadow ก็ soft ไง
ครับผม
แต่พี่ต้อง restart ไงเฮ้ยแต่โอเคนะ
จริงครับเยอะนะเฟรมเยอะนะ
แต่จะไปหาเล่นลี่นะโห
ว้าย
frame rate สูงกว่าปรับ normal นะอยู่คนเดียวก็ตามนี้อัน frame rate ยังคง ผมว่าสามศูนย์ห้าศูนย์แรงกว่า
ใช่ครับ
อ่ะ FiveM ผมว่า ยังไงก็ต้องสามศูนย์ห้าศูนย์ป่ะมันไม่แรงหรอกทั้งคู่อันเนี้ยสามศูนย์ห้าศูนย์แรงกว่าครับ
อืม ครับตามนั่น
ใช่นี่คือ Red Dead ครับ Texture เป็น High เอ็กซ์ สิบหก ครับที่เหลือเป็น Medium ครับ
ครับผม
แล้วก็เปิด ดี แอล Balance ครับ
อ่า
โอเค Test ครับ Benchmark ในส่วนของ อาร์ ดี ทู อันนี้ชัดเจนนะว่าสามศูนย์ห้าศูนย์แรงกว่า เก้าสิบหก
เก้าสิบหกกับเจ็ดสิบเก้า
ต่างเยอะ Full เอช ดี
วุดี
เอฟ เอส อาร์ Balance
เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen
Frame Gen ปิดเลกลางผสม
ปิด
High แล้วกันง่ายๆ
ครับผม
อุ๊ย แรงกว่าเดิมเยอะแรงกว่ากันเยอะ
อ๋ออ่า อ่า
อันนี้คือ Same Setting
ครับสามศูนย์ห้าศูนย์
ใช่
ได้ร้อยยี่สิบกว่า
ใช่
หกพันห้า เอ็กซ์ ที ก็แปดสิบ
เท่าไหร่วะเนี่ยของวิวอะเก้าแปดกับแปดแปด
ครับ
โอเค Space Marine ทูไหม Full เอช ดี ดี แอล Balance ปรับ low
ปรับ low อ่าของผมก็จะเป็น เอฟ เอส อาร์ Balance ปรับ low นะครับ
โอเค Space Marine ทู นะ
ครับ
เจ็ดสิบสามเฟรมเจ็ดสิบเจ็ดเฟรมมันเล่นได้นะ
โลยังเล่นได้นะเอ่อเครื่องนี้เล่นไม่ได้
ไม่ได้ ยี่สิบ เฟรมตรงนี้ ต่างนะ
ต่าง ครับ
Space Marine ทู มี ยี่สิบ เฟรมครับ Spider-Man Miles Morales ครับ Full เอช
ดี แอล Balance
ดีดี แอล Balance ใช่ป่ะ
ครับของผมก็จะเป็น
เออ
เอฟ เอส อาร์ Balance นะ
อันนี้ปรับกลางทั้งคู่ ปิดเล
ปรับ ปิดเรครับ
โอเค เอฟ เอส อาร์ สาม Balance Frame Gen โหไอคิวปรับอะไรวะเนี่ย
ตามนั้นนะครับ ปรับ medium ครับจริงๆนะ
ปรับกลาง
ครับผม
เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen นี่เล่นได้นะ เยอะครับ หลัก สี่สิบ เฟรมครับ ตามราคาของมันนะท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับผม
โอเค นี่ก็คือ Spider-Man คือชิดๆครับ เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen นี่มันมีให้เปิดก็เปิดดิ
ครับผม
เอ เอส สาม Balance เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen
ครับ
ปรับภาพเป็นอะไร Low อุ้ย
โล โอ้เยอะจัง
อันนี้สูสีนะ
ครับผม
แต่ก็ frame ก็ได้พอๆกันครับตรงนี้ตอนรับอาร์ตก็ปรับกลางนะ
นั้น ครับ แบบกลาง
ดีนะมี เอฟ อาร์ สาม Frame Gen ช่วยนะ
ครับ ผม
Full เอช ดี เอ อาร์ สาม Frame Gen สามจุดห้าศูนย์ครับ
อืม
โอเค เฟรมต่างกันสิบเฟรมได้อยู่ป่ะคิว
ได้อยู่ครับยี่สิบเฟรม
ชนะร้อยแปดร้อยสิบเฟรมตรงนี้ เฮ้ยเล่นได้นะ โอเคนะ
สามศูนย์ศูนย์ไม่แย่นะครับ
ไม่แย่นะ
ใน Minecraft Shader แล้ว
เอ้าสูสีซะงั้น แต่ว่าเล่นได้ดีทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
ก็โอเคนะครับ ถ้าช้างไม่เยอะนะ
ชั้นยี่สิบ render ยี่สิบไม่รู้มือ
ครับเจ็ดสิบห้าเฟรมครับแปดสิบเฟรม
ครับผม
อันนี้คือถือว่าแรงกว่าตรงนี้นะครับ
อันนั้นแรงกว่าครับสามศูนย์ห้าศูนย์นะ
อืม โอเคก็ได้วอร์มา
สุดท้ายครับ
setting คืออะไร Full ปรับ low ชนเลยไหมอะไม่ต้องเปิด frame gen frame gen อะ Full ปรับ low ทั้งคู่พลังดิบชนเลย
ครับ อะไรของเขาครับเนี่ย
เท่านั้นแหละได้แค่นั้นครับมันไม่รับคำสั่งมันไม่รับคำสั่งได้แค่นั้น
อันนี้เล่นไม่ได้เหรอ อืมเพราะตอนเข้าเกมเตือนอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ได้อ่าน
มันเตือนไม่รับคำสั่งตรงนี้นะครับไปสรุปกัน
โอเค
อันดับแรกครับถ้าเป็น Black Myth ครับ Full เอช ดี Medium เอ
ครับ
อาร์ สาม Balance Frame Gen ทั้งคู่เนี่ย
อืม
Frame Rate เนี่ยเหมือนกับ หกพัน เอ็กซ์ ที แรงกว่านิดนึง
แปดสิบแปดเฟรมครับ
กับ แปดสิบสาม เฟรมนะครับพอเป็น
อ่า
Forza Horizon ห้า ครับ Full เอช ดี Medium อันนี้พลังดิบเลยนะครับ
ครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์ แรงกว่าคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรมกับ
อ่าผมว่าได้ทีเก้าสิบหกเฟรมครับ
Cyberpunk สองจุดเจ็ดเจ็ด ครับ Full เอช ดี Medium ครับ ปรับ High เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen เนี่ย
อืม
สามศูนย์ห้าศูนย์ แรงกว่าคือ เก้าสิบแปด เฟรมกับ
กับแปดสิบแปดเฟรมครับครับผม
Valo ครับใกล้เคียงกันจัดๆเลย
อ่า
Full เอช ดี ปรับ Low ครับสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เฟรมใน สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
ครับเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบสามร้อยห้าสิบในหกพันห้า เอ็กซ์ ที ครับ
Red Dead ครับ Texture เป็น High ที่เหลือเป็น Medium ครับคุณคิวสามศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
แรงกว่าเยอะนะเดียว Balance Frame Gen เนี่ยเก้าสิบหก เฟรมครับ
ครับอันนี้เป็น R balance เจ็ดสิบเก้าเฟรมครับ เครื่องมันถูกมาก
The Last Part วันครับ Full เอช ดี Medium เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ครับสูงกว่าเยอะนะหนึ่งร้อยถึงเท่าไหร่วะ
ครับ ร้อยยี่สิบห้ากับแปดสิบร้อยห้า
พับ จี ครับเท่ากันนะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ครับผมใช่เท่ากันไปเลยโทษที
FiveM คือทุกอย่างเป็น normal เปิดเงานะ
ครับ
Shadow Soft นะเก้าห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
ครับ
เก้าสิบร้อยสามห้า
แข็งกว่าถ้าไปดูไลฟ์จริงๆ จะรู้ว่าสามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยแข็งแรงกว่าเยอะ God of War ครับ
อ่า
Full เอช ดี ปรับ Low ครับ แปดสิบ หนึ่งร้อยห้า กับ
กับสิบเฟรม
เล่นไม่ได้
อย่านับเลยนะครับ
นะครับ Spider-Man Miles Morales ก็ปรับ Medium ครับเอ
ครับผม
อาร์ สาม Frame Gen ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้
อันนี้เจ็ดสิบร้อยยี่สิบห้าครับผม
Space Marine ทู Full เอช ดี ปรับ Low ครับ ดี แอล Balance ก็ หกสิบ เจ็ดสิบห้า อันนี้ชนะเยอะด้วย
อ่า เอฟ อาร์ balance ก็สี่สิบห้าห้า
สามศูนย์ห้าศูนย์ ชนะทุกอันเลยนะครับ Ghost of Tsushima เนี่ย Full เอช
ครับผม ครับ
ดี ปรับ Low เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมกับ
ร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเฟรมนะ
อาจจะไม่ต่าง Minecraft ก็สามศูนย์ห้าศูนย์ แรงกว่าครับ
ใช่ครับเจ็ดสิบร้อยยี่สิบห้ากับหกสิบแปดสิบห้าครับ
เออเออ Stalker ทู เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม
อันนี้สิบห้ายี่สิบห้าเฟรมเล่นไม่ได้นะ
เล่นไม่ได้นะครับโอเคประมาณนี้
ได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ นี่คือทั้งคู่ดีอยู่แล้วนะคุณคิว อาร์ที
ฮะ
เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ กับหกพัน
อ่าใช่
เอ็กซ์ ที
ครับ
หมื่นสี่ หมื่นสาม ดีทั้งคู่ราคานี่ผมรับประกันว่าหาหาไม่ได้ที่ไหน
ใช่ อ่า
ราคาโคตรดี และรับประกันหลังการขายแบบ iHAVECPU ครับ ผลให้ไม่เคยโกหกใครครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปครับเดี๋ยวมีไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวเจอกัน
ประมาณนั้น
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ